ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง ตอนเช้าๆ บ่เช้าปานใดพี่น้อง สวยเติบแล้ว ทางการ์ตูนเฮ็ดกับข้าวเว้นถ่าพี่น้อง ต้มกระดูก ต้มกระดูกพี่น้อง ต้มกระดูกจ้ำแจ่ว คือยังเป็นสีแดงๆ เนาะ สำลาบ่ ต้มกระดูก
สุกแล้ว
เฮาเล็มเอาในกระดูกมันพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย แจ่วขมๆ พี่น้อง กินกับเช้านำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ ย่างไปยังมันติงวับวับอยู่นะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเช้านำกันเฮิงเติบแล้วพี่น้อง เป็นทิตย์สองทิตย์แล้วเจ้า
บ่ได้อยากนำเจ้าดอก สวัสดีพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนาว หนาวอีหลีนี่ มันกระด้าง มันยังหนาว แล้วบ่อยากให้เขาเด้
โอ้ กินได้นะ
โล โล
ไม่ได้กินหมูเลย มันจ่อยหรอก กินแล้วจ้ะ
หมูก็กินก็ มือก็ยังกระด้างอยู่ ซับน้ำดูแล้วแข็งจะดีอยู่ มือก็
ปวดแล้วเนาะ น้องแห้ง
หนาวแห้งแล้วจับน้ำ มาจับน้ำมันก็บ่ได้ มีผงก็มี ลูกชายตื่นแล้วนอนใหม่อีกเนาะ
ตื่นแต่ 5 โมง 4 โมง
ตื่นมาเล่น เมื่อยเล่นแล้วก็หลับดิ จะว่าฝากกิน ย่านลูกชายตื่นเดี๋ยวบ่ได้กิน
หัวหมูบ่
นำกระดูก เรียบร้อย
หมูหมู
จะเป็นเนาะ จัดผ้าขาวไปจังไงเนาะ
มันฟ้องกันบ่
เอาหัวแจ่วโชว์อยู่ กินข้าวกับแจ่วพี่น้อง บางเทื่อกินข้าวกับแจ่วก็แซ่บกว่ากินกับซี้นเลยพี่น้อง
กินเนาะ
ลูกเอากินผักกะ ผักกระโดดน่ะ
ไป
ขึ้นกระเพาะขึ้นเกือบตายข่อย
หิวข้าว
หืม กระเพาะตำบักหุ่งใช่ปะ นอนบิดไปบิดมาเลย พอเช้าคือว่าอยากนอน ลูกชายตื่น
ไก่ก็วนอยู่
ไก่หลาย
ไก่หลายก็มัน
หากว่ามีไก่ตัวเองโต
มันไก่เพิ่น
เป็นหยังดอกเรื่องของเพิ่น แบบว่าใหญ่เขาก็ขาดถึงไม่ใช่เหรอ สีโทรศัพท์คือเป็นแดง
เป็นหยัง
ๆแดดส่องบ่
แม่น แดดส่อง
ว้าย เฮ้ย อาหารข่อยบ่อิ่ม ข่อยเอาเจ้าต่อแล้ว มาสอแล้วพี่น้องเนาะ
ข่อยอิ่มแล้วข่อย บ่อิ่มก็ย่านข่อยอิ่มนะพี่น้อง ข่อยกินบ่ได้ข่อย
ข่อยกินจนเบิดนี่
กินพอแล้วจ้ะเด้อ มันแพงเลย ว้า
กินบ่ได้หรอก
บ่เท่าได้ เอาพี่น้อง
อันนี้เนาะ กินกับตำบักหุ่งเด้
แซ่บบ่
โอ้
ผักหอมปีไหน
บ่แซ่บอีหลีอะ
หาซื้อมานะ แล้วบ่ค่อยใช้บ่
เขาบ่เห็น
อ๋อ
บ่ได้ใช้ สั่งซื้อมาพี่น้อง นั่นคือเก่า เขาจะบ่เห็น แต่ล้างใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้
งัวเนาะ
ไป
ปลาบู
มาผัก มันไม่เป็นไร มันเอาใส่เป็นไว้นี่นะ ไก่ก่อนเขาสิอบ
ไก่เขาเจ้านี่
ไก่ไผกะยา ข่อยเกลือเขา ข่อยอบเบิด
ว่าบ่ดีเนาะ ไม่เกิดกินน้ำบ่อน้ำไม้
อือหือ
กินน้ำบ่อน้ำไม้
กินอยู่ของบ่ได้
บ่เกี่ยวนะ ต้องหาก่อน เราแกงนะพี่น้อง นอน
หากะหาก่อน
เนาะ
หากะหาแล้ว พยากะหาแล้ว
เออ หาดอก กินหมดเด้อในจาน
บ่ไหว
เป็นหยังคือบ่ไหว บ่อิ่มดอก นั่นกินเรื่อย
ๆ ก็รู้สึกว่าเขานึ่งตาไว้คือกัน
นี่นอน
นอนบ่อิ่ม
ลูกชายก็นอนหูแถวนี้ มันคือนอนเหิงแท้เนาะ
เช้ามา แล้วก็กลืนอยู่ละ มอดแน่ไฟทางในอ่ะ เริ่มนอนสวยแล้วบัด
ฮะ
ถ้าจักหน่อยเริ่มตื่นสวยแล้วก็เริ่มสวยเลย
เออ นั่นบ่ เปลี่ยนบ่
จักแล้วลูกเขาเจ้า มาลูกเจ้ามันสิทำได ตื่นแต่ตี 5 คือเก่าแหละ ตื่นมาเล่นมื้อเช้าแล้วหายวากๆ แล้ว เมื่อเย็นแล้วก็นอนอีก แจ่วประหยัดเลย
เป็นหยัง
ไม่
ป้า หลาย
ก่อนเตรียมถ้วยก็เบิดเนาะ
ข้าวตูนสดกิน โคตรโคตรนะเจ้าเนาะ กินแจ่ว สลัดแจ่ว
น้ำอาหารแบบนี้ก็ต้องจ้ำแจ่วนะพี่น้องเนาะ
ผักก็กินหมดกระโตกหนึ่งอะ โอ้โห จับเนาะ
ลดหุ่น ลดหุ่น ลดหุ่น
หุ่นบ่
เขาเจ้าลดหุ่นนะ เขาเจ้าบ่กินข้าว แต่ข้อยลดหุ่นนะ ข้อยกินหลาย คนละแบบกัน
เพิ่มหุ่นกิน ข้าวกินได้ เขามีเวลาไปอีกกัน
กินนะ
แปลงใดก่อนวะ
ปิดกล่องไปแล้ว นี่มันตั้งปิดกล่องแล้วพี่น้อง
ยิ้มไว้ว่าลิซ่าตัวนี้เนาะ
บ๊ายบาย จะหึง
คลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดี เอา กูเก็บเสือนะพี่น้อง